สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา 11 นาฬิกากันค่ะ รัฐบาลขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขที่บัญชี 067-010-3306 ธนาคารกรุงไทย สาขาทำเนียบรัฐบาล สวนดุสิตโพลสำรวจความคิดเห็นผู้ปกครอง ส่วนใหญ่กังวลเรื่องค่าเล่าเรียนที่สูงขึ้น ต้องการให้ภาครัฐสนับสนุนด้านทุนด้านการศึกษา และทุนการเรียนฟรีสำหรับเด็กยากจนและด้อยโอกาส สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตสำรวจความคิดเห็นของผู้ปกครองทั่วประเทศจำนวน 1,122 คน ระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมสำหรับบุตรหลานในช่วงเปิดเทอม โดยมุมมองของผู้ปกครองที่มีต่อโรงเรียนเห็นว่าเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองคอยอบรมเด็กให้มีความรู้ แต่ว่าโรงเรียนแต่ละแห่งยังมีความเหลื่อมล้ำมาตรฐานแตกต่างกัน ไม่เท่าเทียมกัน ส่วนเรื่องของหลักสูตรการศึกษาหรือการจัดการเรียนการสอน ผู้ปกครองเห็นว่ามีความเป็นสากล สามารถแข่งกับประเทศอื่นๆ แต่ก็ยังกังวลเรื่องเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ รวมถึงเด็กติดเกม ติดเทคโนโลยี และไม่สนใจการเรียน นอกจากนี้สิ่งที่ผู้ปกครองเป็นกังวลมากที่สุดในช่วงเปิดเทอมก็คือ เรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเล่าเรียนสูงขึ้นโดยสิ่งที่ผู้ปกครองอยากให้รัฐบาลช่วยเหลือมากที่สุดก็คือ ให้การสนับสนุนด้านทุนการศึกษา ทุนเรียนฟรีสำหรับเด็กด้อยโอกาสเรียนดียากจน ส่วนการจัดการศึกษาของชาติควรทำอย่างไรนั้น ส่วนใหญ่คิดว่ากระทรวงศึกษาธิการต้องมีนโยบายต่อเนื่อง แก้ปัญหาตรงจุด และทำงานรวดเร็วมีประสิทธิภาพ รวมทั้งควรปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมเป็นคนดีของสังคม รัฐบาลเตรียมจัดหาสถานที่ควบคุมชาวโรฮิงญา ยืนยันไม่ใช่ลักษณะของศูนย์พักพิง และดำเนินการตามหลักสิทธิมนุษยชน พลเอกอุดมเดชศรีตบุตร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้บัญชาการทหารบก เปิดเผยถึงการดูแลผู้อพยพชาวโรฮิงญาว่าได้เตรียมจัดหาสถานที่เพิ่มเติม เพื่อเป็นสถานที่ควบคุม โดยได้หารือกับแม่ทัพภาคที่ 4 แล้ว แต่ยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูล แต่ยืนยันว่าไม่ใช่ลักษณะของศูนย์พักพิง ซึ่งขณะนี้กำลังมีการหากลุ่มชาวโรฮิงญาที่หลบซ่อนในพื้นที่ และดำเนินการตามหลักสิทธิมนุษยชน ขณะเดียวกันก็เชื่อว่าต่างประเทศคงเห็นความตั้งใจจริงของประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาชาวโรฮิงญาที่ดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างดีที่สุดแล้วเนื่องจากที่ผ่านมามีการดำเนินการจับกุมผู้เกี่ยวข้องกับขบวนการเหล่านี้อย่างต่อเนื่องซึ่งไม่เคยปรากฏในห้วงเวลาที่ผ่านมาอีกทั้งเจ้าหน้าที่ทหารยังมีการจัดกำลังเข้าพื้นที่เป้าหมายต่างๆที่มีปัญหาทั้งจังหวัดสงขลาและสตูล ไปที่ข่าวต่างประเทศกันค่ะเกิดพายุทรายในเขตปกครองตนเองมองโกเลียในของจีนส่งผลกระทบต่อการเดินทางสัญจรของผู้คน พายุทรายพัดกระหน่ำหลายพื้นที่ของเขตปกครองตนเองมองโกเลียในซึ่งตั้งอยู่ในภาคเหนือของจีนเมื่อช่วงเย็นวานนี้ โดยรถตำรวจสายตรวจซึ่งแล่นไปบนถนนในเขตอัลซารีกได้บันทึกภาพขณะเกิดพายุไว้ได้ กระแสลมแรงได้หอบฝุ่นทรายลอยขึ้นเป็นกำแพงสูงปกคลุมตึกอาคารสองข้างทางขณะที่ทัศนวิสัยก็ลดลงสามารถมองเห็นได้ไกลประมาณ 50 เมตรสร้างความโกลาหลแก่ผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะโดยผู้ขับรถก็ต้องชะลอความเร็วลงไม่ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและบางคนก็ตัดสินใจจอดรถข้างทางเพื่อความปลอดภัย และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา 11 นาฬิกาค่ะกลับมาพบกับข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่ในข่าวภาคเที่ยงเวลา 12 นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 9 มีสติรู้ตัว รู้คิด รู้ธรรม รู้ปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้อที่ 10 รู้จักดำรงตนอยู่โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รู้จักอดออมไว้ใช้เมื่อยามจำเป็น มีไว้พอกิน พอใช้ ถ้าเหลือก็แจกจ่ายจำหน่าย และพร้อมที่จะขยายกิจการเมื่อมีความพร้อม เมื่อมีภูมิคุ้มกันที่ดี